Good morning โตเกียว วันนี้เป็นวันพุธนะจ๊ะ เป็นวันที่ 3 ของการมาเที่ยวญี่ปุ่นจ้ะ นี่คือจุดนัดพบนะ ที่เราจะไปภูเขาไฟฟูจิต่อจ้ะ เป็นการอำลาโตเกียวนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่คือจุดนัดพบนะเพื่อนๆ นี่คือรถบัสนะจ๊ะ ที่จะไปพาเราไปเที่ยวภูเขาไฟฟูจิ ไปชิมองุ่นอร่อยๆ นะจ๊ะ นี่จ้ะ ผู้คนก็กำลังไปทำงานนะจ๊ะ ตอนเช้าอากาศดีมากเลย แต่ก็ร้อนนิดหน่อยนะจ๊ะ นี่จ้า ตึกเขาสวยมากเลยเพื่อนๆ ดูต้นไม้ใหญ่มากเลยนะจ้ะ นี่จ้ะ คือจุดนัดพบนะ นี่จ้ะ หน้าสำนักงานนะ ตึกใหญ่เยอะๆ มากเลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นแผนที่นะจ๊ะ จะมีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นจ้ะ ผสมกัน เดินตรงไปนี้ก็คือชินกุจุนะจ๊ะ นี่จ้ะ ผู้คนก็ปั่นจักรยานเดินบ้างจ้ะ จ้า เดี๋ยวนี่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ขอเช็คอินก่อนนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะจ๊ะ สวัสดีจ้า